สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาดูพระกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อยิดนะครับ วัดหนองจอกนะครับ รุ่นสรงน้ำนะครับ สร้างในปีสามเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญกลมนะ ขนาดก็พอประมาณนะครับ ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ คือใหญ่พอสมควร นี่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ ผมก็จะนำพระแท้พระดีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากช่องนี้อยู่ในดวงใจด้วยครับ ขอบคุณครับ นี่ครับกล้องเดิมๆนะ เรามาเริ่มจากกล้องเดิมๆ กล้องเดิมๆของหลวงพ่อยิดรุ่นนี้นะครับ เห็นไหม จะเขียนเลยนะว่าสร้างใน ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับ สองห้าสามเจ็ด นะ ปีสามเจ็ด นี่ครับรุ่นสรงน้ำนะ ดูกล้องเดิมๆนะครับ เนี่ยดูลักษณะกล้องนะครับ นี่ครับกล้องเดิมๆ เห็นไหมกล้องจะมีลักษณะเหลือง เห็นไหมครับ เหลืองๆนะ เห็นไหม เนี่ยด้านหลังจะเป็นลักษณะเป็นหนังๆอย่างเงี้ย นี่แสดงในความเทได้เลยนะ เห็นไหม ด้านหลัง นี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ สำหรับกล้องก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะ อ่ะ ต่อมาครับเรามาดูพระกันนะครับ เป็นเหรียญกลมนะ ก็จะออกรมดำนะ ประหลอดประหลอดนิดหน่อยนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยเราเป็นลักษณะเหรียญรมดำ แล้วก็คลิปม่วงๆนะ จะเห็นได้ชัดเลยนะ เห็นไหม นี่ครับ แกะค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ มีมิติสูงมากนะ เหรียญรุ่นนี้ พวกหน้าพวกตานี่แกะรายละเอียดเก็บได้งดงามนะครับ เห็นไหม หลวงพ่อท่านยิ้มเลยนะครับ เห็นไหม ตาค่อนข้างที่จะคมลึก เห็นไหมครับ ดวงตาคมลึก เป็นเม็ดนะครับ เห็นไหม มีผิวประหลอดปะปลายม่วงๆนะครับ เห็นไหม นี่จะเห็นผิวเลยนะ เห็นไหม นี่ผิว เนี่ยครับ มีประหลอดติดนะครับ รมดำ มีประหลอดเกิดขึ้นนะครับ ผมไหลผมนี่เห็นไหม ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ไหลผมเนี่ยเห็นไหม สังเกตไหลผมเนี่ย แก้มท่านเนี่ยเห็นไหม มีการแกะที่คมชัดนะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นความลึกไหมครับ หน้าตามีการเหี่ยวย่นนะครับ แกะได้วิจิตรงดงามนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ พวกข้อพวกเนี้ยตั้งนะครับ เห็นไหม ตั้ง อ่า ลายเส้นต่างๆคมชัดนะครับ ประหลอดขึ้นเล็กน้อย เห็นไหม นี่ครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ เนี่ยเขาตัดเป็นกัดตัดขาดครึ่งใบนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญพศนี้อยู่แล้วนะ ตัดขาดครึ่งใบ ก็ปกตินะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ตัดขาดครึ่งใบชัดเจนนะครับ นี่นะ ครึ่งใบเป็นอย่างนี้ ก็เป็นเหรียญลักษณะตัดขาดครึ่งใบเป็นเรื่องปกติของปีสามกว่าสองกว่าแล้วก็หนึ่งกว่านะครับสี่กว่านี้จะเริ่มมีการตัดเต็มใบนะครับนี่ครับตัดขาดครึ่งใบแท้ดูง่ายเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยตัดขาดครึ่งใบนะเป็นลักษณะนี้นะครับครึ่งใบ ก็คือมีฉีกตัดเข้าไปแล้วก็ฉีกขาดนะครับ อ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เห็นไหมด้านหลังเนี่ยเดิมๆเนี่ยมันจะมีความแห้งนะครับเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นผิวความแห้งนะ เห็นไหมครับ ว่าผิวเนี่ยจะมีความแห้ง เห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะของความคมชัด ปรากฏอยู่เห็นไหม ของตัวหนังสือต่างๆเนี่ยมีรอยวงเดือนเนี่ยตามเนี่ยเห็นไหมรอยวงเดือนเห็นไหม เนี่ยตรงบริเวณขอบเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นนะว่ามีรอยวงเดือนเห็นไหม นี่ครับลักษณะรอยวงเดือน เนี่ยความคมชัดของปลอดนี่ค่อนข้างที่จะคมชัดมากนะ นี่ครับ อืมค่อนข้างที่จะชัดเจนคมชัดมากเลยนะ ประมาณนี้นะ อ่ะนี่นี่อ่ะ นี่ครับเห็นไหม ผิวนี่ค่อนข้างที่จะแห้งเดิมๆนะ นี่ครับแห้งเดิมๆคมชัด ยันอักขระทุกตัวคมชัดนะครับตั้งเป็นแท่ง นี่ครับตัวตัดเห็นไหมตัดขาดครึ่งใบนะครับเห็นไหม นี่ครับดูมุมนี้เลยนะครึ่งใบเป็นอย่างนี้ อ่ะเราก็ดูพิจารณาพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าอีกสักรอบนะ นี่นะครับด้านหน้า ชัดๆเลยนะ ชัดได้ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับนี่ครับผิวลักษณะประหลอด นะครับค่อนข้างที่จะคมชัด เรามาด้านหลังมั้ง นี่นะครับด้านหลัง นี่นะ คมชัดนะครับ อ่ะต่อมานะ ต่อมานะครับเรามาดู พระกันนะครับ เริ่มจากดวงตานะครับ เห็นไหมครับดวงตามีเส้นสายฝนนะครับเห็นไหม คมๆเลยนะเห็นไหมเส้นสายฝนเนี่ย เห็นไหมครับเส้นสายฝนคมๆนะครับ นี่ครับดวงตามีมิตินะครับ ค่อนข้างที่คมลึกเลยเห็นไหม นี่ครับคือเรื่องปกติเลยครับของพระเหรียญ คือดวงตาเนี่ยต้องคมชัดนะครับเห็นไหม มีความมีมิตินะครับ เห็นไหมผมนี่เป็นเม็ดๆเลยนะครับ นี่ครับความมีมิติของพระเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่สมควรที่จะมีนะ ลายผมเป็นเม็ดๆเห็นไหม เห็นไหมครับความเดิมของพระเนี่ยเห็นไหม นี่ดูเสี้ยนที่จมูก เห็นไหมครับ นี่ครับดูร่องแก้มนี่นะ มีความคมชัดนะครับ ลักษณะครอบนี่เห็นไหม ตั้งเป็นแทะสันนะครับคมชัด ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเส้นเสี้ยนวิ่งในตาเลยนะ ชัดเจนนะครับเห็นไหมหูนี่คมชัดนะครับ เนี่ยความเป็นเม็ดของผมเนี่ยเกศาท่านเนี่ยคมชัดเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นรัศมีของการปั๊มกระแทก เนี่ยคราบกองคราบฝุ่นอะไรเดิมๆนะครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับชัดเจนนะครับเห็นไหมตาคมๆดูพระนี่ดูตาเป็นหลักก็ได้นะครับนี่เห็นไหม ปากนี่มีเส้นเสี้ยนอยู่ในปากจมูกเนี่ยเห็นไหม พลิกเล็กน้อยนี่มีเส้นเสี้ยนเกิดจากการแกะบอกนะครับเห็นไหมครับความเป็นสันของหูท่านเห็นไหม มีความเป็นสันนะครับ นี่ครับความเดิมนี่เห็นไหมลมดำนะครับ มีเปิดเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องปกติ นี่ครับ เส้นคอนี่ไหม มีความมีมิติมีเส้นเล็กเส้นน้อยเยอะแยะนะครับ ซึ่งสมควรที่จะมีในพระเหรียญนะเห็นไหม เส้นคอเนี่ยเห็นไหมเส้นจีวรเนี่ยคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมชัดเจนเลยนะ เส้นเล็กเส้นน้อยอยู่ในเส้นคอนี้ ค่อนข้างที่ชัดเจนที่เป็นพระแท้นะครับ เนี่ยเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับความคมของดวงตา ต่างๆเนี่ยเห็นไหม ก็ต้องมีความคมชัดเส้นเส้นในจมูก เห็นไหมดูทุกมุมนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็จะนำพระแท้พระดีมาให้เพื่อนดูได้เรื่อยๆนะ นี่ครับ เส้นเสี้ยนในหัวเห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม คมๆ ประมาณนี้นะ นี่ครับมาดูมุมนี้กันบ้าง ดูมุมแปลกๆตากันบ้างนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ นี่เห็นไหมความเป็นเสี้ยนของหัวเนี่ย เห็นไหมครับชัดเจนนะ นี่ครับดูตรงนี้เป็นจุดเป๊ะชี้เกแท้ได้เลยนะ หัวท่านเนี่ยต้องมีความเป็นเม็ดนะครับ เห็นไหมเป็นตะปุ่มตะป่ำนะเป็นเม็ดขึ้นมาเลยนะก็จากการแกะบอก ดวงตานี่คมลึกขึ้นนะครับ ชัดเจนนะ โดยเฉพาะผมเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอย่างมาก นี่ครับ เนี่ยดวงตานี่คมลึกเลยชัดเจนนะครับ นี่ครับสำหรับด้านหน้าก็ประมาณนี้นะ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อยิดนะรุ่นสรงน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้า เดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านหลังกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ดูขอบตัดก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความชัดเจนนะ นี่ครับขอบตัด ค่อนข้างที่จะส่องยากเนี่ยมันตัดขาดครึ่งใบนะ ผมให้ดูชัดๆนะ ซูมไปก่อน นี่ครับตัดขาดครึ่งใบนะ เห็นเลยนะว่าตัดขาดครึ่งใบ ประมาณนี้นะครับตัดขาดครึ่งใบเห็นไหม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะเราตัดขาดครึ่งใบนะ เพื่อนๆก็สังเกตนะครับว่าเป็นแบบตัดขาดครึ่งใบคือมันจะตัดไม่สุดนะครับ นี่ครับลักษณะการตัดขาดครึ่งใบ เป็นลักษณะนี้นะ นี่นะครับตัดขาดครึ่งใบ ประมาณนี้ ก็เป็นตัดขาดครึ่งใบนะดูด้านนี้มั้ง นี่นะ นี่ครับตัดขาดครึ่งใบไปนี้ ก็คือมันจะตัดไม่เต็มใบนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าตัดเต็มใบนี่ชักอันตรายนะครับเหรียญปีสามกว่าเนี่ย นี่ไหม นี่ครับตัดครึ่งใบนะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ อืม เราก็มาดูด้านหลังกันนะ นี่ครับด้านหลังเหรียญรุ่นนี้นะครับเห็นไหม ยี่สิบเจ็ดมีนาปีสามเจ็ดนะครับที่ระลึกวันสรงน้ำหลวงพ่อนะครับ นี่ครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกอ่ะเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวดูตัวยันกันนะครับ อักขระต่างๆนี่คมชัดเห็นไหม เนี่ย จะเห็นเลยนะว่าต่างๆเนี่ยมีความคมชัดสูงนะครับ อักษรต่างๆ เห็นไหมครับ เนี่ยเกิดจากการกัดกดเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆนะครับ เนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดๆแล้วมีความคมชัดอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับคมชัดเลยนะครับ มีรอยวงเดือนเห็นไหมบริเวณขอบ นี่ครับ ค่อนข้างที่คมชัดชัดเจนนะเห็นไหม รอยวงเดือนลึกๆเห็นไหม ตัวหนังสือคมชัดตั้งเป็นแท่ง เห็นไหมดูมุมนี้เห็นไหมจะเห็นตัวหนังสือเลยนะ ว่าตั้งเป็นแท่งคมชัดนะครับ ประมาณนี้นะ เหรียญรุ่นนี้ก็ดูไม่ได้ยากเลยนะเห็นไหม ดูความคมชัดนะเห็นไหม ลักษณะพื้นผิวเหรียญเห็นไหมออกคลิปม่วงๆนะ ก็เป็นธรรมชาตินะของพระแท้ เห็นไหมว่าจะมีเส้นในวงกลมด้วยเห็นไหม เส้นขอบในเห็นไหมวิ่งยาวทอดยาวตลอดนะครับ เส้นขอบในเห็นไหมคมชัดนะ นี่ครับ ยันต่างๆนี่ติดคมชัด มีความเป็นเอกลักษณ์ของพระแท้ค่อนข้างสูงเห็นไหมเลขเจ็ด กัดกดเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ดๆเลยนะเป็นรังผึ้ง เพื่อเพื่อนๆก็ดูไว้นะครับเห็นไหมมีเส้นสายฝนเนี่ยเส้นตัดอะไรเป็นเรื่องปกติของพระนะแต่ผมก็อยากให้มาดูนะว่าผิวกระไลเป็นยังไงนะเลยซูมให้ดูชัดๆนะครับเห็นไหมกระไลนี้จะออกคลิปม่วงๆนะ เนี่ยครับม่วงๆน้ำตาลน้ำตาลแห้งๆเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเลย อ่าประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญสรงน้ำหลวงพ่อยิด เหรียญนี้จัดสร้างในปีสามเจ็ดนะครับ เนื่องในโอกาสสรงน้ำของหลวงพ่อท่านนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อยิดรุ่นนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆดูกันจบแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ ได้เช่าพระแท้กันทุกคนนะครับอย่าได้โดนพระเก๊นะครับส่วน หลวงพ่อองค์ไหนก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ